อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองละเลงข่าวนะครับ รายการที่นำมาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาพูดคุย และวิเคราะห์ร่วมกับผู้ชมทุกคนนะครับ อี พี นี้ครับเราจะไปพูดถึงเรื่องราวของ ห้า ดาวรุ่งที่ฟอร์มแล้วต้องบอกว่าสุดสวิงริงโก้อีโต้บัมไปเลยครับอีน้องเลยสำหรับเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับนี่คือ ห้า ดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุด หลังจากลงเล่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ไปครึ่งฤดูกาลครับจะมีใครกันบ้างไปดูกันครับก่อนจะไปถึงเรื่องราว ห้า ดาวรุ่งเกือบลืมนะฮะนี่เลยครับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับอาหารยอดคุณนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับที่เข้ามาสนับสนุนรายการเกมเอละเลงข่าว แล้วก็ขอให้อยู่กันไปยาวๆแบบนี้นะจ๊ะถ้าทุกคนอยากให้อาหารยอดคุณอยู่กับพวกเรานะครับทำง่ายๆนิดเดียวครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้มันเยอะๆเยอะๆยอดวิวเยอะๆเนี่ยถึงแสนทุกคลิปเนี่ยผมเชื่อว่าอาหารยอดคุณอยู่กันไปยาวๆครับช่วยเกมเองช่วยขอบสนามด้วยนะครับเอาล่ะเริ่มมาที่คนแรกเลยครับนี่คือหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดหลังจากผ่านครึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเขาคนนั้นก็คือทาริกลัมเต้นั่นเองนะครับหรือว่าลัมเต้แล้วแต่จะออกเสียงเลยนะครับเป็นหนึ่งในวิงแบ็กที่ถือสัญชาติอังกฤษนะครับอยู่กับสโมสรไบรตันฤดูกาลนี้เนี่ยยกระดับตัวเองขึ้นมายึดตัวจริงในถิ่น American Express Community Stadium ชื่อสนามเมืองยาวจัดเลย <laughs> น่าจะเป็นสปอนเซอร์แน่นอนนะครับลัมตี้นะครับปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ก็คือดาวรุ่งเนี่ยเราจะเอาอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี แต่ถ้าบางคนที่แบบโด่งดังมานานแล้วอาจจะไม่ได้พูดถึงอย่างเช่นมาคัสแรดฟอร์ดอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นดาวรุ่งที่โด่งดังมาอย่างยาวนานหรือว่าจะเป็นทีโอบอลคอตนะครับคนนี้ก็ขนาดนะคงไม่ได้พูดรวมถึงเจสซี่ลินการ์ดก็ไม่ไม่ไม่เอามาแล้วกันนะครับโอเคลัมตี้ครับอายุ ยี่สิบ ปี แต่ว่าผลงานของพี่แกเนี่ยนะฮะต้องถือว่าฟอร์มโดดเด่นจนกลายเป็นตัวหลักและเป็นตัวจริงของไบรตันครับเชลซีเนี่ยขายให้กับไบรตันในช่วงฤดูกาลที่แล้วราคาเนี่ยราวๆสามล้านยูโรนะครับพอตัดมาที่ฤดูกาลนี้เนี่ยด้วยปัญหาการบาดเจ็บที่รุมเร้าแล้วก็เล่นงานผู้เล่นของไบรตันบวกกับแลมตี้เองโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเนี่ยแล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยยึดตัวจริงไปแบบยาวๆเลยนะครับฤดูกาลนี้นะครับแลมตี้ลงเล่นให้กับไบรตันไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับสามแอสซิสต์ผลงานก็ถือว่าไม่ได้ย่ำแย่เลยในฐานะที่เล่นเป็นวิงแบ็คขวานะครับตัวเลขเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นแต่ว่าการอยู่กับทีมระดับไบรตันเนี่ยสภาพแวดล้อมตั้งแต่คนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าถ้าเป็นเกรดเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เกรด B หรือเกรด A เป็นผู้เล่นเกรด C นะครับแต่ว่าแลมตี้ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นทำแอสซิสต์ก็ได้เกมรับก็รับมือกับกองหน้าหลายๆทีมในระดับพรีเมียร์ลีกได้ถือเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆเลยครับว่าจะก้าวไปเป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษได้หรือไม่ต้องบอกว่าแลมตี้นะครับถ้าใครได้ดูในเกมเนี่ยเรื่องของการเติมเกมรุกแล้วก็การไปกับบอลเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากนะครับแล้วก็ทำให้เกมรุกทางด้านขวาของไบรตันเนี่ยดูดีขึ้นมาเลยอ่ะไบรตันเป็นทีมหนึ่งที่ปีนี้ผลงานหลายต่อหลายนัดอาจจะไม่เป็นใจแต่ถ้าได้ดูเขาลงเล่นต้องถือว่าพวกเขาเล่นได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าผลงานที่เก็บออกมาได้หรือว่าแต้มที่เก็บออกมาได้เนี่ยมันไม่เป็นใจให้กับเขาเท่านั้นเองผมเชื่อว่าด้วยฟอร์มแบบนี้ของแลมตี้ครับหลังจากจบฤดูกาลนี้อาจจะมียักษ์ใหญ่ในอังกฤษหลายทีมสนใจ ที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีม จริงๆเนี่ยก็มีข่าวกับหลายทีมเลยนะครับสำหรับแลมตี้ไม่ว่าจะเป็นทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดบาเยิร์นมิวนิกหรือเซบีย่าเนี่ยก็เคยมีข่าวนะครับกับแลมตี้ทั้งนั้นเลย ต้องรอดูว่าอนาคตของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เกาะอังกฤษกับทีมยักษ์ใหญ่กว่านี้ หรือว่าจะย้ายออกนอกลีกไปเลย น่าสนใจครับ อีกหนึ่งคนครับโด่งดังมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ซีซั่นนี้ก็กลายเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญของไอ้ปืนใหญ่ด้วยบุกโยซาก้านั่นเองครับนี่คือหนึ่งในดาวรุ่งที่ถือว่าช่วยแบกอาร์เซนอลไว้เลยครับในยามที่รุ่นพี่พึ่งพาไม่ค่อยได้นะครับบุโยซาก้าปีกชาวอังกฤษซึ่งอายุอานามตอนนี้เนี่ยสิบเก้า ปีเท่านั้นเติบโตขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของปืนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการแบกอาร์เซนอลเอาไว้ ซึ่งผลงานอาร์เซนอลตอนนี้ครับถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆบุกโยซาก้าก็ถือเป็นอีกหนึ่ง player สำคัญนะครับที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยฟื้นคืนฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นมาครับฤดูกาลนี้ครับซาก้าได้รับโอกาสจากมิเกลอาร์เตต้าให้ลงเล่นเป็นตัวจริงแบบเต็มตัวเลยคือแทบจะการันตีตัวจริงเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ระดับที่แบกทีมแบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับซูเปอร์สตาร์อะไรขนาดนั้น แต่ว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยใช้คำว่าดูดีกว่าปีกรุ่นพี่คนอื่นๆอีกนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยรวมทุกรายการซาก้าได้โอกาสลงสนาม ยี่สิบสาม นัดทำไป สี่ ประตู สาม แอสซิสต์ถือว่าไม่เลวเลยครับสำหรับเด็กอายุวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นคือด้วยวัยเท่านี้เนี่ยการเล่นให้กับทีมระดับใหญ่ๆอย่างอาร์เซนอลเนี่ยส่วนหนึ่งผมว่ามันเป็นการการันตีแล้วว่าเด็กคนนี้มีของจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีของก็คงไม่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลได้ที่สำคัญคือเป็นตัวหลักด้วยอ่ะการทำผลงานได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าชื่นชมแล้วก็น่าจับตามองไปยาวๆเลยครับว่าซาก้าจะพัฒนาตัวเองไปได้ไกลสักแค่ไหนเพราะว่าการลงตัวจริงให้กับสโมสรใหญ่เนี่ยมันมีความกดดันเยอะมากแถมต้องปะทะกองหลังระดับพรีเมียร์ลีกแต่ว่าซาก้าเองเนี่ยก็ดูมีแววที่จะพัฒนาต่อได้ไกลเลยครับถือเป็นดาวรุ่งที่น่าสนใจมากๆครับอีกหนึ่งคนที่เราพูดถึงครับเปโดเป็นหนึ่งในแข้งที่อยู่กับวูฟแฮมตันซึ่งถึงแม้ว่าฟอร์มของวูฟแฮมตันเนี่ยจะไม่ได้โดดเด่นแล้วก็ดีเด่เหมือนกับซีซั่นที่แล้วแต่ว่าฟอร์มของเจ้าตัวอย่างเปโดเนโตเนี่ยถือว่าโดดเด่นขึ้นมาแบบชัดเจนมากเปโดเนโตเป็นกองหน้ากึ่งปีกของวูฟนะครับเอาจริงๆเนี่ยเราเคยได้ยินชื่อมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะฮะกับวูฟแต่ว่ามาฤดูกาลนี้เนี่ยก็ยังสามารถรักษาฟอร์มการเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องปัจจุบันเนโตอายุ ยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็ยึดตำแหน่งตัวจริงภายใต้การคุมทีมของนูโน่ได้แล้วและทำผลงานได้ดีมาตลอดเนโตอาจจะไม่ได้มีตัวเลขที่หวือหวาอะไรมากนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยลงสนามไป ยี่สิบเอ็ด นัดยิงไป สี่ ประตูกับอีกสองแอสซิสต์แต่ถ้าฟอร์มส่วนตัวผมเชื่อว่าเขามีส่วนร่วมกับการสร้างสรรค์เกมรุกของวูฟโดยแท้จริงนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่เลี้ยงบอลได้ดีมีความเร็วแล้วก็เล่นเกมรุกได้ดีโดยเฉพาะเวลาที่เจอกับทีมใหญ่เนี่ยถือว่าปั่นป่วนมากๆผมว่าเขาก้าวขึ้นมาทดแทนการขาดหายไปของเดียโก้โชต้าได้แบบอาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเป็นความหวังใหม่ของวูฟแฮมตันได้เลยแต่เชื่อว่าเขาคงไม่ได้อยู่กับวูฟไปนานเท่าไหร่นะครับจากฟอร์มตอนนี้เพราะดูแล้วเนี่ยถ้าทีมสโมสรใหญ่ๆต่างๆเนี่ยน่าจะเล็งแล้วก็หมายตาเปโดเนโต้ไว้แน่นอนครับคนที่สี่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่โดดเด่นและคนนี้เนี่ยถ้าถามใน list รายชื่อเนี่ยนะฮะผมว่าเป็นหนึ่งในสองคนที่ผมคิดว่าไปได้ไกลแน่นอนนะครับริชเจมส์นั่นเองครับเป็นแบ็คขวาอีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆเลยล่ะกับการเป็นดาวรุ่งนะครับกลายมาเป็นแข้งหลักเป็นตัวจริงภายใต้ทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดได้เลยในฤดูกาลนี้ครับซึ่ง ตอนนี้ปีนี้เนี่ยเจ้าตัวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับฤดูกาลนี้ขยับขึ้นเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในตำแหน่งแบ็คขวาแทนเซซ่าอาสปิลิกูเอตาเป็นแบ็คขวาที่มีความเร็วเล่นเกมรับใช้ได้เลยครับแต่จุดเด่นของเขาคือการเติมเกมรุกแหละครับการ cross ริมเส้นแล้วก็การเติมขึ้นไปเล่นลูกยิงไกลซึ่งเราจะเห็นริชเจมส์ทำได้บ่อยๆนะครับจนทำให้กลับขวาของเชลซีเนี่ยอันตรายขึ้นเยอะเลยผลงานโดยรวมของทีมอาจจะกระท่อนกระแท่นณเวลานี้แต่ถ้าเฉพาะเจาะจงไปที่ตัวริชเจมส์เนี่ยในแง่ของการเล่นเกมบุกเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าเกมรับยังต้องพัฒนาอีกไกลเลยฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด สิบหก นัดรวมทุกรายการยิงไป หนึ่ง ประตูกับสามแอสซิสต์ตัวเลขไม่ได้โดดเด่นมากแต่ว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยมันน่าจับตามองครับว่าจะพัฒนาไปได้อีกไกลแค่ไหนสำหรับริชเจมส์ซึ่งดูแล้วเนี่ยนะครับน่าจะได้เป็นตัวหลักของเชลซีไปยาวๆถ้าไม่หลงหมีไปซะก่อนนะฮะแล้วก็ถ้าไปเติมเรื่องของการเล่นเกมรับมาน่าจะแข็งแรงขึ้นจริงๆเนี่ยการเล่นเกมรับอาจจะต้องบอกแลมพาร์ดด้วยเพราะว่าน่าจะไม่ใช่แค่เฉพาะริชเจมส์ครับแลมพาร์ดก็ต้องเติมเรื่องของเกมรับด้วยเหมือนกันคนสุดท้ายครับอันนี้คือห้าตัวอย่างนะฮะแต่ว่าจริงๆเรามีอีกเยอะมากที่โดดเด่นแต่ว่านี่คือห้าคนที่คัดสรรมาแล้วนะครับแนวรับพูดไปแล้วครับแนวรุกก็พูดไปแล้วคนสุดท้ายขอมาที่มิดฟิลด์ก็แล้วกันนะครับดีแคนไรซ์กองกลางตัวรับชาวอังกฤษจากเวสต์แฮมนั่นเองปัจจุบันไรซ์อายุ ยี่สิบสอง ปีครับถือว่าไม่เกินเกณฑ์คำว่าดาวรุ่งที่เรากำหนดไว้คืออายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีสำหรับไรซ์เนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อมาแล้วนะครับเพราะว่าตกเป็นข่าวกับสโมสรยักษ์ใหญ่หลายทีมโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีไรซ์เป็นแข้งดาวรุ่งที่ขยับขึ้นมาเป็นตัวหลักแล้วก็เป็นตัวจริงกับเวสต์แฮมได้ สามถึงสี่ ฤดูกาลแล้วครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับมาตลอดมีพัฒนาการที่ชัดเจนมากๆเราจะเห็นเลยว่าเวลาทีมใหญ่เล่นเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยก็จะมีดีแคนไรซ์ในแดนกลางของคุณคอนี่แหละที่เล่นได้อย่างโดดเด่นเป็นพิเศษทั้งการตัดเกมคุมจังหวะเกมเข้าปะทะออกบอลสั้นยาวรวมถึงสอดขึ้นไปยิงไกลทำได้หมดเลยถือเป็นกองกลางตัวรับอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นและก็น่าจับตามองมากๆนะครับแต่ด้วยความเป็นสัญชาติอังกฤษครับพอทีมไหนจะซื้อค่าตัวก็จะสูงแบบมหาศาลเลยเลยทำให้ยังไม่ได้ย้ายออกจากเวสต์แฮมสักทีแต่คิดว่าน่าจะอยู่กับเวสต์แฮมอีกไม่กี่ฤดูกาลหรอกครับถ้ายังโชว์ฟอร์มได้แบบนี้จริงๆยังมีดาวรุ่งอีกเยอะมากนะครับที่โดดเด่นมากในการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเช่นเมสันเมาท์เมาท์เองก็ถือเป็นจอมทัพของเชลซีณเวลานี้เลยนะครับแล้วก็ลงเล่นไป สิบแปด นัดนะครับทำไป สอง ประตูแล้วก็สี่แอสซิสต์รวมทุกรายการต้องบอกว่าเมาท์เนี่ยกลายเป็นคนที่พึ่งพาได้มากกว่าคายฮาแวร์ตซ์ซะอีกณเวลานี้ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดสำหรับเมสันเมาท์เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นกองกลางคู่บุญของแฟรงค์แลมพาร์ดเลยอันนี้แถมให้เป็นคนที่หกแล้วกันนะครับจริงๆยังมีอีกเยอะเลยนะครับอย่างเช่นฟิลโฟเดนนี่ก็โดดเด่นมากอเดโมราลุกแมนก็โดดเด่นเอริคอนซ่าของอาร์เซนอลวิลล่าก็ถือว่าเป็นแนวรับที่น่าจับตามองว่าทีมใหญ่อาจจะทุ่มซื้อในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็รวมถึงโพเดนส์เองก็ยกระดับตัวเองขึ้นมากลายเป็นแข้งหลักหลังการจากไปของโชต้าเช่นเดียวกันมีอีกหลายคนแหละครับแต่ว่านี่คือรวมๆทั้งหมดคือถ้าจะให้สรุปเป็นสิบคนเนี่ยก็จะเป็นสิบคนก็จะเป็น top สิบซึ่งอาจจะต้องฟังคุณเบลแต่ว่าพอเราย่อยออกมาเหลือ ห้าถึงหก คนเนี่ยแต่ก็ต้องไม่ลืมชื่อที่ผมพูดไปสี่ชื่อนะครับเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมี part สองฮะนี่อาจจะเป็นแค่ part หนึ่งเท่านั้นที่เราพูดถึงห้าดาวรุ่งที่น่าจับตามองหลังจากผ่านไปครึ่งซีซั่นของฤดูกาล สอง พันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ แล้วคุณคิดว่าใครเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองสำหรับคุณครับ ขอนะครับ อย่าตอบเวลเบก อย่าตอบลินการ์ดอย่าตอบโอริกี้นะฮะ ไม่เอานะฮะ เอาแบบมีสาระกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน ลองคอมเมนต์เข้ามาครับ ใครคือดาวรุ่งที่โดนใจสำหรับคุณ และสุดท้ายครับ อาหารยอดคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับที่อยู่กับรายการเกมเองละเลงข่าว แล้วหวังว่าจะอยู่กันไปยาวๆ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณหิวเนี่ยคุณต้องลองฮะ มันต้องจัดฮะ อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณนะครับอ่ะก็ฝากเอาไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกมเองด้วยนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยพูดคุยกันได้ครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ แต่คอมเมนต์ด่าเนี่ยไม่อ่านนะครับบล็อก <laughs> และกลับมาเจอกับเกมเองละเลงข่าวได้ใหม่นะครับ ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์ครับ เวลา ห้าโมงเย็นครับ รอติดตามมาได้เลยวันนี้มา late ไปชั่วโมงหนึ่งพอดีติดธุระขอโทษด้วยอ่ะเจอกันครับไปแล้วครับ วันนี้ขอสนุกกับฟุตบอลครับ สวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ